And now the end is near,
สวัสดีครับ
and so I face
ผมชื่อไพรัช พิมงานะครับ
the final curtain.
ชื่อเล่นที่เรียกกันก็ชื่อ
My friend.
ตั๊กนะครับ ชื่อตั๊ก เพื่อนๆจะเรียกตั๊กตั๊กนะฮะผมเกิดที่ภูเก็ตโดยกำเนิดนะครับ ปัจจุบันน่าจะเป็นคนที่เกษียณก่อนงาน ก็เลยว่างงานก็มาเล่นดนตรีนะครับ ถนนคนเดินนี้มันเกิดเมื่อประมาณ 2556 นะครับ พอระยะหนึ่งก็เข้าไปร่วมกิจกรรมมาถึงตอนนี้ก็ประมาณจะ 3 ปีแล้วครับ ตอนแรกก็อายๆนะครับ ไปเปิดหมวกเพราะว่าสมัยก่อนก็บอกพวกเต้นกินลำกินอะไรแบบนี้นะทีหลังก็คิดว่าเรามีเวลาว่างก็น่าจะไปช่วยโปรโมทท้องถิ่นของเรา
The only girl I care about has gone away, looking for the brand new start. Little does she know that when she left the day, along with her she took my heart.
อ๋อเวลาเราเล่นดนตรีไปนะครับ มีคนเต้นรำบ้างนะชื่นชอบตบไม้ตบมือนะครับ ร้องตามนะครับ มันก็ทำให้เรารู้สึกดีใจนะครับ แล้วก็มีความสุขไปกับเขาด้วยนะครับ มันเป็นความเคยชินนะครับ อย่างถ้าเราทำให้เขามีความสุขทำให้เขาชอบนะครับทำให้เขาลืมสิ่งที่มันลำบากยากเย็นในชีวิตประจำวันอะไรได้นะครับ ก็ดีใจนะครับ